สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเกาะกระแสสร้างสุขกับศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลาค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าวันที่หนึ่งของทุกปีเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นวันเอดส์โลกนั่นเอง เพื่อยับยั้งการระบาดของเชื้อเอดส์โดยองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ถือว่าเป็นวาระสำคัญของทั่วโลกที่จะร่วมกันสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคเอดส์นั่นเองค่ะ และซึ่งในปีนี้นะคะเราจะใช้ธีมกันว่า Walk Together เอดส์อยู่ร่วมกันได้ ไม่ตีตรา และวันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรคเอดส์อย่ารอช้าตามมาเกาะกระแสกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลา ท่านนายแพทย์บุญแสงบุญอำนวยกิจ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะอยากทราบว่าเอดส์หรือว่า เอช ไอ วี เนี่ยมันคืออะไรคะอาจารย์
คือโรคเอดส์ Acquired Immune Deficiency Syndrome ซึ่งโดยความหมายก็คือเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากภูมิคุ้มกันบกพร่อง ต่อมาเราก็ทราบว่าเกิดจากเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง ที่เราเรียกว่า เอช ไอ วี นะครับ ก็คือเป็น Immunodeficiency Virus และไวรัสตัวนี้เนี่ยติดต่อเข้าไปในร่างกายเราได้อย่างไรนะครับ อันที่หนึ่งก็คือติดต่อจากทางเลือดและน้ำเหลือง ในกลุ่มคนไข้ที่สัมผัสกับเลือดและน้ำเหลือง โดยเฉพาะกลุ่มที่ติดยาเสพติด ชนิดฉีดเข้าเส้นในยุคแรกๆที่เราเจอนะครับ
อืม
ติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
ซึ่งการมีเพศสัมพันธ์ก็จะมีสารคัดหลั่งของผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยที่มีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ ก็จะถ่ายทอดไปสู่คู่ที่มีเพศสัมพันธ์ด้วย อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็คือถ่ายทอดจากแม่สู่ลูก
อือหือ
เนื่องจากแม่ที่ติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ตั้งครรภ์นะครับ ลูกในท้องก็มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อจากแม่ ตั้งแต่อยู่ในท้อง ซึ่งตอนอยู่ในท้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจากการที่เชื้อโรคเนี่ยผ่านรกและสายสะดือเข้าไปสู่ที่ตัวเด็ก ซึ่งเกิดขึ้นได้ไม่มากนัก ประการที่สองในช่วงที่ระหว่างคลอดเด็กจะสัมผัสกับเลือดและน้ำเหลืองของแม่ซึ่งมีเชื้อไวรัสอยู่ อันนี้ก็เป็นสาเหตุใหญ่ๆ
อาจารย์คะแล้วเรามีแนวทางการป้องกันที่จะลดการแพร่กระจายจากแม่สู่ลูกได้อย่างไรบ้างคะ
นะครับ ในการป้องกัน เอช ไอ วี ที่จะแพร่จากแม่สู่ลูกนะครับต้องตรวจหาการติดเชื้อ
ใช่ค่ะ
เอช ไอ วี
ค่ะ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันมีวิธีตรวจที่ไม่ยากนัก สามารถรู้ผลในวันนั้นเลยก็ได้ คร่าวๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะต้องตรวจยืนยันก่อนว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี จริงหรือไม่นะครับ จากการถ้ามาฝากครรภ์แต่เนิ่นๆ แล้วตรวจเลือดนะซึ่งปัจจุบันเราก็จะต้องมีการกระบวนการก่อนตรวจเลือดเนี่ยเราก็ต้องเน้นกระบวนการที่สำคัญคือการให้คำปรึกษาก่อนตรวจเลือด
ค่ะ
เพราะเชื้อ เอช ไอ วี นี่เป็นไปได้ทุกแบบไม่ว่าหญิงตั้งครรภ์อาจจะตรวจเจอเชื้อ เอช ไอ วี โดยที่สามี ปกติ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าประวัติการมีเพศสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างไร หรือหญิงตั้งครรภ์ผลเลือดปกติแต่สามีสามีที่บ้าน ผลเลือดบวกก็ได้
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปได้ทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจเลือดนะครับแล้วก็มาให้ รับคำปรึกษาแบบคู่หมายถึงว่าทั้งสามีและภรรยามาพร้อมกัน
ค่ะ
คุยพร้อมกัน ตัดสินใจตรวจเลือดพร้อมกันเราก็จะทราบผลของทั้งคู่แล้วก็จะดูแลรักษาได้อย่างดีทั้งคู่
ค่ะ ฉะนั้นนะคะก็เมื่อรู้ว่าท้องอย่าลืมมาฝากท้องทันทีนะคะ พาสามีมาเจาะเลือดคู่ด้วยกันนะคะ ค่ะอาจารย์คะแล้วสำหรับคนที่คุณแม่ที่ติดเชื้อแล้วและเด็กที่ติดเชื้อแล้วค่ะ เราจะมีแนวทางการดูแลอย่างไรบ้างคะอาจารย์
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีสูตรยาที่มีประสิทธิภาพสูง
อืม
ถ้าหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี
ค่ะ
รับประทานยาอย่างต่อเนื่อง ก็จะส่งผลให้เชื้อไวรัสในกระแสเลือดเนี่ยลดต่ำลงถึงขนาดที่ตรวจไม่ได้เลยทีเดียว ลูกในท้องก็มีโอกาสที่จะปลอดภัยจากเชื้อ เอช ไอ วี ได้ค่อนข้างสูงนะครับ หรือแม้กระทั่งโชคร้าย
ค่ะ
ลูกติดเชื้ออาจจะสาเหตุที่แม่มามาช้า รับประทานยาไม่ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
หรือรับประทานยาแล้วอาจจะยังไม่ได้ผล ก็ ให้การรักษาลูก
อืมค่ะอาจารย์
นะครับให้การรักษาลูกในท้อง ก็โดยยาต้านไวรัสเช่นกัน ก็จะได้ผลดีแล้วก็เด็กก็จะปลอดภัย ระหว่างที่ ดูแลรักษาต่อเนื่องนะครับ เราก็จะแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยหลังคลอดแล้วเนี่ยควรจะ ควรจะคุมกำเนิด เพราะว่าถ้าท้องอีกก็มีโอกาสที่ลูกในท้องก็จะติดอีก
อืม ใช่ค่ะ
ก็เข้าสู่กระบวนการเดิมเนาะ
อืมค่ะอาจารย์
ถ้าเมื่อทราบว่าตัวเองติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วเราก็ป้องกันการตั้งครรภ์
ค่ะ
นะครับ ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ระหว่างการใช้ชีวิตคู่ จะต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง
ค่ะ
แต่เราใช้เพื่อป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ระหว่างคู่สามีภรรยา
อืม
เพราะว่าทั้งคู่อาจจะมีเชื้อต่างสายพันธุ์ ถ้าเกิดได้รับเชื้อ สองสาม ชนิดเข้าไปอาการก็จะรุนแรงขึ้น อาจจะเกิดการดื้อยาและโรคแทรกซ้อนตามมาในอนาคต
ค่ะ
อีกประการหนึ่งนะครับในการป้องกันการติดเชื้อจากแม่สู่ลูก
ค่ะ
ก็คือหลังคลอดเนี่ย นะครับ เราต้องงดการรับประทานนมแม่ของเด็ก
ค่ะ
เพราะว่าเชื้อ เอช ไอ วี ผ่านทางน้ำนมแม่ เพราะฉะนั้นในหญิงที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ ที่ได้รับการดูแลรักษาอยู่หลังคลอด เราก็จะแนะนำให้กินยาต่อเนื่อง และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คืองด การให้นมแม่
อืม
นะครับ เราก็เป็นข้อบ่งชี้ที่ให้นมผสมทดแทนน้ำนมมารดา เพราะมีโอกาสเพิ่มการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกได้ครับ การทำงานด้านเอดส์เนี่ยเรามีธีมสำหรับ วันเอดส์โลกในปีนี้ก็คือเรื่อง Walk Together เราจะลดการตีตราของผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ถ้าสังคมไม่ได้ตีตราผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เราก็จะอยู่ร่วมกันได้ และผู้ที่ติดเชื้อก็จะเข้าสู่การรักษา ได้อย่างง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าสังคมเรา มีความมั่นใจว่าเอดส์อยู่ร่วมกันได้ ไม่ติดต่อจากการใช้ชีวิตประจำวัน กินร้อนช้อนกลางล้างมือ แล้วก็มีมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ติดต่อจากผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ และเราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข ทั้งบุคคลในครอบครัวและก็ในสังคม อันนี้คือประเด็นสำคัญที่ขอฝากเอาไว้ครับ
ก็สุดท้ายนี้ค่ะ ถ้าเรามีการป้องกันที่ดีนะคะ เชื่อได้ค่ะว่าสถานการณ์เอดส์ของแม่และเด็กของเรานะคะ การถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกเนี่ยจะลดลงได้อย่างแน่นอนค่ะ และในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านนายแพทย์บุญแสงบุญอำนวยกิจนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครั้งหน้ารายการเกาะกระแสสร้างสุขจะพาไปเกาะกระแสอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ